สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค เก้า พลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรี ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค เก้า พลตำรวจตรีสาธิตพลพินิจรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค เก้า พลตำรวจตรีณัฐกร กาญจนาภรณ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุง ร่วมกันแถลงข่าวปิดคดี กรณีสองคนร้าย ขับรถจักรยานยนต์ บุกยิงนายพงธนาพรหมคง อายุ สี่สิบเอ็ด ปี หรือสทแทน สมาชิกสภาเทศบาลตำบลดอนทราย อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง ได้รับบาดเจ็บ และนายการก้านจันทร์ อายุ ห้าสิบสอง ปี ลูกน้อง เสียชีวิต เหตุเกิดที่จุดรับซื้อน้ำยางสดของสทแทน ในพื้นที่หมู่ หก ตำบลดอนทราย อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยคดีนี้ตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุได้แล้ว สอง คน ประกอบด้วย นายสุพัฒน์แก้วจันทร์ อายุ หกสิบสอง ปี หรือนายกพัฒน์ อดีตนายกเทศมนตรีตำบลป่าบอน จังหวัดพัทลุง อีกคนคือนายเศรษฐวุฒิแก้วจันทร์ หรือบิ๊ก อายุ สามสิบ ปี ลูกชายของนายกพัฒน์ โดยศาลจังหวัดพัทลุงได้ออกหมายจับทั้งสองคน เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และยังมีผู้ต้องหาอีกคนที่ร่วมก่อเหตุ คือนายออย ซึ่งขณะนี้ยังอยู่ระหว่างติดตามจับกุม โดยนายสุพัฒน์และนายเศรษฐวุฒิถูกแจ้งดำเนินคดี สาม ข้อหา คือร่วมกันฆ่าผู้อื่น ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน ไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต และพกพาปืนไปในเมือง หมู่บ้าน หรือทางสาธารณะ โดยไม่ได้รับอนุญาต และไม่มีเหตุอันสมควร คดีนี้ตำรวจชุดสืบสวน กองบังคับการสืบสวน ตำรวจภูธรภาค เก้า ร่วมกับชุดสืบสวน ตำรวจภูธร จังหวัดพัทลุง ชุดสืบสวน สภ.ปากพยูน ชุดสืบสวนภาค แปด ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา และตำรวจกองปราบ กองกำกับการหก ได้สืบสวนแกะรอย ตามไปจับกุม นายสุพัฒน์และนายเศรษฐวุฒิได้ ขณะหลบหนีออกนอกพื้นที่ และตามไล่ล่าไปจับกุมได้ที่จุดตรวจปฐมพร อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร เมื่อช่วงเที่ยงคืนของวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะขับรถกระบะหนีเข้าพื้นที่อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร แต่ในชั้นจับกุม นายสุพัฒน์หรือนายกพัฒน์ให้การปฏิเสธว่าไม่ได้ร่วมฆ่าผู้ตาย และไม่ได้พยายามฆ่าผู้บาดเจ็บ แต่ยอมรับว่าได้ขับรถยนต์เก๋งของตนไปรับนายเศรษฐวุฒิกับเพื่อน บริเวณถนนหลังป้อมยามโคกทราย อำเภอปากพยูน ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สาม กิโลเมตร แล้วพาเดินทางไปที่อำเภอหาดใหญ่ บ้านของภรรยา และเป็นผู้นำอาวุธปืนพกสั้นแบบออโตเมติก ขนาดจุดสี่ห้าของลูกชาย นำหมวกกันน็อกสองใบสีดำ รองเท้าสีขาวหนึ่งคู่ รองเท้าสีดำหนึ่งคู่ นำลงจากรถเก๋งไปเก็บไว้ที่บ้านภรรยา ส่วนนายเศรษฐวุฒิลูกชายให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาโดยให้การว่าตนเป็นคนร้ายที่ร่วมกับเพื่อนชื่อออยพากันขับและซ้อนรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ สีดำแดงไปก่อเหตุยิงสทแทนที่จุดรับซื้อน้ำยางในพื้นที่หมู่หกตำบลดอนทรายอำเภอปากพยูนโดยตนพกพาอาวุธปืนติดตัวไปด้วยสองกระบอกคืออาวุธปืนพกสั้นแบบรีวอลเวอร์ขนาดจุดสามห้าเจ็ดไม่มีทะเบียนและอาวุธปืนพกสั้นแบบออโตเมติกขนาดจุดสี่ห้ามีทะเบียนซึ่งเป็นของตนโดยตนนั่งซ้อนท้ายนายออยเมื่อถึงที่เกิดเหตุได้ลงไปใช้อาวุธปืนพกสั้นขนาดจุดสามห้าเจ็ดยิงสทแทนจำนวนหกนัดแต่กระสุนพลาดไปถูกลูกน้องสทแทนซึ่งเข้ามาขวางจนเสียชีวิตเมื่อกระสุนปืนหมดจึงใช้อาวุธปืนพกสั้นขนาดจุดสี่ห้าของตนยิงใส่สทแทนซ้ำอีกครั้งแต่ถูกสทแทนยิงสวนมาหนึ่งนัดถูกเอวขวาได้รับบาดเจ็บและรับว่าตอนก่อเหตุได้ทำแมกกาซีนปืนขนาดจุดสี่ห้าหนึ่งอันพร้อมกระสุนปืนในแมกกาซีนจำนวนหกนัดตกไว้ในที่เกิดเหตุเนื่องจากกระสุนปืนขัดลำกล้องจากนั้นจึงขี่รถจักรยานยนต์ที่มีนายออยรออยู่ที่รถโดยขึ้นนั่งหน้าและนายออยนั่งประกบหลังขับพาออกจากจุดเกิดเหตุแล้วโทรศัพท์แจ้งให้นายสุพัฒน์ผู้เป็นพ่อขับรถเก๋งมารับที่ถนนหลังป้อมยามโคกทรายโดยได้นำรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุไปจอดแอบไว้ในซอยแล้วตนกับนายออยพากันขึ้นรถเก๋งนิสสันสีดำที่มีนายสุพัฒน์ขับมารับแล้วพาหลบหนีไปที่บ้านภรรยาอำเภอหาดใหญ่จากนั้นนายสุพัฒน์นำสิ่งของที่ใช้ในการก่อเหตุลงจากรถแล้วให้ภรรยาของนายสุพัฒน์ใช้ผ้าเช็ดเลือดที่เบาะรถที่นายสุพัฒน์นั่งจากนั้นนายสุพัฒน์ได้ขับรถของภรรยาไปส่งนายออยต่อมาเมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมนายสุพัฒน์ได้ชักชวนลูกชายหลบหนีไปด้วยกันที่จังหวัดชุมพรโดยใช้รถกระบะของภรรยานายเศรษฐวุฒิซึ่งนายสุพัฒน์ขับรถเก๋งไปจอดไว้ที่บ้านภรรยาของนายเศรษฐวุฒิแล้วใช้รถกระบะของภรรยานายเศรษฐวุฒิพากันเดินทางไปจังหวัดชุมพรกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสกัดจับกุมได้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้ากล่าวว่าสำหรับปมเหตุคดีนี้ย้อนหลังไปประมาณ สามถึงสี่ เดือนนายสุพัฒน์ได้ทาบทามสทแทนให้มาอยู่ฝ่ายนายสุพัฒน์ซึ่งจะมีการเลือกตั้งนายกเทศบาลดอนทรายในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนายสุพัฒน์เสนอตำแหน่งรองนายกให้หากชนะการเลือกตั้งแต่สทแทนได้ปฏิเสธตลอดมาทำให้สร้างความไม่พอใจเป็นอย่างมากเนื่องจากสทแทนได้รับคะแนนนิยมจากชาวบ้านเป็นอย่างมากและนายสุพัฒน์เกรงว่าจะแพ้การเลือกตั้งนายกเทศบาลดอนทรายจึงใช้ให้นายเศรษฐวุฒิลูกชายกับพวกไปยิงสทแทนต่อมาพนักงานสอบสวนสภ.ปากพยูนได้สอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติจับกุมนายสุพัฒน์และนายเศรษฐวุฒิต่อศาลจังหวัดพัทลุงเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่ตำรวจชุดสืบสวนได้สืบสวนทราบว่านายสุพัฒน์และลูกชายพากันหลบหนีออกนอกพื้นที่จึงจัดกำลังออกติดตามนายสุพัฒน์กับพวกและระหว่างการหลบหนีนายสุพัฒน์มีการเปลี่ยนรถที่หลบหนีจากใช้รถเก๋งนิสสันสีดำเป็นรถกระบะฟอร์ดแบบสี่ประตูสีเทาจึงแจ้งสกัดจับไปตามด่านตรวจในเส้นทางขาขึ้นกรุงเทพกระทั่งสามารถสกัดรถของนายสุพัฒน์และนายเศรษฐวุฒิได้ที่ด่านปฐมพรอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรขณะพากันหลบหนีทั้งนี้ชุดสืบสวนสามารถออกหมายจับผู้กระทำผิดและติดตามจับกุมตัวได้ในเวลาเพียงสามวันอีกทั้งยังสามารถตรวจยึดรถที่ใช้ในการก่อเหตุได้ทั้งรถจักรยานยนต์ที่ใช้ยิงผู้ตายและรถเก๋งที่ใช้ขับไปรับมือปืนที่ยิงผู้ตายแล้วพาหลบหนีออกจากพื้นที่เกิดเหตุและยังสามารถตรวจยึดอาวุธปืนที่ใช้ยิงผู้บาดเจ็บและเครื่องแต่งกายที่คนร้ายทั้งสองคนสวมใส่ในการก่อเหตุมาเป็นพยานหลักฐานในคดีจนเกือบครบถ้วนด้านพันตำรวจเอกศักดาเจริญกุลรองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าหัวหน้าชุดสืบสวนคลี่คลายคดีนี้เปิดเผยถึงไทม์ไลน์และหลักฐานสำคัญในคดีนี้พบว่าหลังจากที่นายเศรษฐวุฒิก่อเหตุยิงสทแทนและลูกน้องเสียชีวิตได้ขับรถจักรยานยนต์ไปทิ้งในซอยขับรถเก๋งมารับโดยติดต่อทางไลน์ให้นายสุพัฒน์มารับที่ถนนหลังป้อมยามโคกทรายและทั้งสามคนขับรถเก๋งเทียน่ามุ่งหน้ามาพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ทันทีโดยใช้เส้นทางสายรองผ่านสี่แยกคูหาอำเภอรัตภูมิผ่านหน้าภาคเก้าและมุ่งหน้าไปบ้านภรรยาของนายสุพัฒน์ที่ตำบลบ้านพรุโดยลงมือก่อเหตุตอน แปดนาฬิกาห้านาทีและขับมาถึงบ้านภรรยาที่ตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่ในเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีโดยไม่ได้แวะพักโดยหนึ่งในหลักฐานสำคัญคือภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านภรรยาซึ่งมีภาพตอนที่ทั้งสามคนขับรถเก๋งนิสสันเทียน่ามาจอดหน้าบ้านโดยนายสุพัฒน์เป็นคนขับและลงจากรถถืออาวุธปืนเดินเข้าบ้านโดยมีนายเศรษฐวุฒิลูกชายที่นั่งเบาะหลังด้านซ้ายเปิดประตูเดินขากระเพกเข้าบ้านและนายออยที่นั่งหลังด้านขวาเดินตามมาซึ่งทั้งสองคนเดินเท้าเปล่าจากนั้นนายสุพัฒน์ได้ออกมาหยิบหมวกกันน็อกรองเท้าสองคู่เดินเข้าบ้านและให้ภรรยามาเช็ดทำความสะอาดคราบเลือดที่เบาะหลังด้านขวาซึ่งเป็นคราบเลือดของลูกชายที่ถูกยิงบาดเจ็บและจากการเข้าตรวจค้นที่บ้านภรรยาพบของกลางทั้งหมดตามภาพในกล้องวงจรปิดทั้งหมวกกันน็อกสองใบอาวุธปืนสิบเอ็ดมมที่ใช้ก่อเหตุรองเท้าสองคู่ผ้าขนหนูเช็ดเลือดส่วนปืนจุดสามห้าเจ็ดอีกหนึ่งกระบอกนายเศรษฐวุฒิอ้างว่าได้โยนทิ้งคลองหลังก่อเหตุส่วนอาวุธปืนพกสั้นอีกสามกระบอกที่ยึดได้จากบ้านภรรยา จะนำไปให้เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้าตรวจสอบว่าเคยใช้ก่อเหตุในพื้นที่ภาคเก้าหรือไม่ส่วนผู้ต้องหาอีกคนชื่อนายออยซึ่งขณะนี้ถูกออกหมายจับแล้วยังอยู่ระหว่างติดตามจับกุมโดยเป็นคนในพื้นที่อำเภอป่าบอนแต่ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งคาดว่าจะสามารถตามจับได้ในเร็วๆนี้หลังปิดคดีนี้นายอมรพรหมคงพร้อมภรรยาซึ่งเป็นพ่อและแม่ของสทแทนได้เดินทางมามอบช่อดอกไม้เพื่อขอบคุณผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าและพันตำรวจเอกศักดาเจริญกุลที่สามารถจับกุมคนร้ายได้อย่างรวดเร็วพร้อมกล่าวว่าในวันเกิดเหตุหลังรู้ว่าลูกชายถูกยิงมีคำตอบไว้ในใจแล้วว่าใครเป็นคนทำแต่พูดอะไรมากไม่ได้ส่วนนายสุพัฒน์กับนายเศรษฐวุฒิรู้จักดีและคดีนี้ยังหวาดหวั่นเพราะคู่กรณีเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่แต่เชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจภาคเก้าที่สามารถปิดคดีนี้และจับกุมผู้ต้องหาได้